เพียงอันนี้คักอันนี้อันนี้ฮะ ป้าต่อนี่เป็นมาเบิ่งใกล้ๆนี่
โอ้โห
ไปใกล้ๆเป็น ป้าทุกคนต่อใต้เบิด มาเบิ่งนี่ ไผ่อยู่เทิงผู้
ไพ่ไพ่
ป้าบักจอยบักอันนี้เห็ดกู
ได้กับไพ่หาได้หาได้เออเลยเลยเลยพี่แม่มา
เอาเลย เป็นมามาไม่โตฮะ
นี่
สบายดี เพิ่งอากา
บริท่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่งอากอยเนาะมื้อนี้เฮาสิไปพาทุกคนไปเบิ่งห้างต่อ อยู่ไกลต้นมะม่วงนี่แหละทุกคน มื้อนี้เขาสิเอาต่อนะ
สวัสดี
เออไปทุกคนเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีเอาต่อของเขาเนาะมาพี่
สวัสดีทุกคน เนาะแบบว่าเอาเอาต่อแบบพื้นบ้านนะนะเนาะ
เฮ้ย ต่อได้ห้างบักใหญ่นึงอยู่นี่นี่เขานั่งไก่ได้จังได๋วะฮะ
เออ
ปิดโลด
ปิดดอกไฟทางนอกนะแม่มันสิมา
ปิดแล้วมันเป็นยังฮะ
เอาแม่มันสิบบินมาเด้สบอกกับแม่บินมากับตอด
เออ มาเพิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งห้างต่อพี่
บริดัดเสียงดัดจริต
ใช่อ้าว จูดได้ไหม
มาเนาะ
นี่เด้เปม
ฮะ นี่
เห็นอยู่เปม
ไป
เห็นอยู่ซุ่มเขาพัด ซุ่มเขาเบิ้ง
ได้เห็นแล้ว
สู้จับด้วย สู้มาได้การหนึ่งจับตำรวจ
นี่เนาะโป้หังต่อแบบ
ปลาหางบางใหญ่เนี่ยคนอยู่ในนี่ผมมีหยานมาตอด
เออ ไผไผเคย
พอแล้วพอแล้วมาพี่
ไผเคยกินลูกต่อเนี่ยบ่ ถ้าไผเคยกินแล้วคอมเมนต์มาเด้อ
บ่ได้อึดเขากินต่อปกติหนึ่งเมื่อกี้เฮ็ดยังอันนี้ยังบ่หนีอยู่
เนาะ
ไอ้ทุกคน ยังยังยังอะ
<laughs>
กูจูดเองจอยกูเฮ็ดเอง
ว้า
กูกูสำนานจอยเอ้ย
<laughs>
เตรียมเลย
ชำนาญบ่เอาดีๆได้
ใช่นี่ นี่แหละทุกคน ตอนนี้ต่อเบิ่งไงอันนี้ก็เฮือนคนต่อเองมาเป็นอยู่ในนี่ ใครกูหูตอนยังหน่อยกูชูทีมแล้ว
เนาะเออ
เฮ้ยบอกจอยจะเอาอันนั้นแม่จอย
สู่ทีมแล้วก็มันไหลมันไหลตอดก้นอะไร
อย่าผ่าพระทายยังอันเนี้ย เนี่ยทุกคนมือเอาต่อนะเอาพึ่งกับมันนี่แหละเอาต่อกับมัน
<laughs>
เอาเบิ่ง
แล้วก็เอาเมียก็มันนี่แหละ <laughs>
มันอีก เจ็ดอะไรนี่ฮะ
เอาจูดสองอันเด้เจ้ากันหนึ่ง
โอ้ปัดอึดเพื่องก็ยังบบอกให้เอามาแต่กระทงหน้า เนาะ
เนาะ
โอ้มันนี่จะได้กินต่อเลยทุกคน
บอกเขาซื้อกิน
โอ้ย โอ้สื่อยังคอกินเลยเว้ย
บอ
เพื่อนไกลๆกันนี่ผู้ที่ไปเอาหางต่อดึกคือถึงฮะ
<laughs> บอเขาได้กินฟรีประมาณสองสามลูก
เออสองสามลูกก็
สองสามโต
ยังใครกลัวเนาะ
เออแล้วก็ขึ้นตัดเอาบ่รู้ว่าได
ก็ ปิดนะแม่ไฟหาระวังมันขึ้นเฮือนได้ฮะ
บ่ ไอ้เครื่องเจ้าเสียซาขึ้นตัดบ่เพราะว่าเขาจูดแล้วขึ้นตัด
เอออ้ายเองอ้ายเองอ้ายเฮ็ดเอง
ขึ้นตัดให้มันตกแตกลงมานะ
เอออ้ายเฮ็ดเองเบิ้งนี่เขาปูนี่มาเบิ้งนี่
เนาะ
เต็ม
ปูสาดเนาะ
ปูเพื่อยังอันนี้ฮะ ปูเอาแม่มันไปเฮ็ดยัง
เอาแม่มันครัวเอาแม่มันครัว
ครัวกินก็ได้แม่มันนะ
แมน
มึงเบิ่งอันกล่องพี่ฮะมึงปินมาใส่คนพี่ฮะ บ่
ขัวกิน
นี่นี่เป้
ตัวหันในหัวอะไร
เขาเห็นไว้ได้ก็อันอยู่ในอันในคลิปอันเนาะเขาหยัดอิหยังก็
เขาหยัดน้ำมันใส่
หยัดน้ำมันรถ
ถามถามผู้เชี่ยวชาญนะ
เออ
บ่จอย
เอาไม่ใส่
หยัดน้ำมันรถใส่ก็ได้ละว่านี่ฮะฮู้มันนี่
พี่ไม่เลย
จะมันถึง
อ่ะมันคือบ่ขึ้นเอาแบบนั้นซะ
มันบ่ถึง
โอ้ ฉันมีกระยานกูเฮ็ดเองเอามาน้ำมันรถฮะ
บอผู้ดีตกกบมะม่วงเลย
เออแต่บ่ต้องย่านนี่นะใส่น้ำมันนะแม่
ใส่ไหม
ใส่น้ำมันน้ำมันฮะโอ้กูจูดเองกูจูดโอ้จูดเลย
อ่ะจุดน้ำมันเลย
อะไร
ไม่หัวกันได้บัด
อะไรเตรียมแลนได้ทุกคน ป้า
มัดแล้วบ่เรือแล้ว
วู้คักอะไรนี่กันเนาะ
ป้าทุกคน
ไปนอกไป
อาโก้พวกนี้ พี่อันนี้คักอะไรอันนี้ฮะ
อ๋อหลูมัน
ป้าต่อนี่เป็นมาเบิ่งไกลๆนี่
โอ้
ไปไกลๆเป็น ป้าทุกคนต่อตายเบิด ตายหมดเลย ห่ามันบ่เบิดสับนี้สุดตายบัดนี้ เอ้ย
หัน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 
อะไร พี่พี่เอาขึ้นนะแม่
บ่บีพยานอยู่
บอไฟตกไฟตก อะไรละเมมันมาแล้ว หานเพื่องบหลายอันนี้ หา ได้กับไผ่หาได้หาได้เอออะไรอะไรอะไรพี่แม่มา
เอาเลย เป้มามาแม่โตฮะ เป้ ฮาบ้าพี่บัตรไอ้มันบุไรพัด แม่มันบุไรต่อฮะเอ๊ะ มาพี่ มาพี่ โอ้ยไว้ไว้มันกำลัง
มามามา
โอ้ขอดพยาต่อไอ้โตยาต่อขอดเลยตัวปอดฮะ
บ่ยานต่อได้ตอดแขนนี่
แม่นบอก มันต้อมซื่อ ป้าเออ
ยัง
บ่ไฟตกใส่
ไพ่ยังนี่แม่นี่ฮะเนี่ย เป็นบ้า
มันไล่มือกล้องเฮ้ย เออ
เนี่ยทุกคน
สาดสาดสิก้า
กูอันนี้แม่ต่อใต้ก็กล้อง จอยจอยมันตอดมึงได้มาเบิ้งพี่ซูมเบิ้งดูเป็นมึงเบิ้งอันนี้นะ
อย่าเยื่องมาหากูได้
เบิ้งดู
ถ่ายด้วย
เฮ้ยมาได้ไหม ผม มันบ่มีดอกนะเอ๊ะ
มือกล้องกา
เออเป้ เป้เป้เยื่องเป้อย่าเยื่อง อย่าเยื่องพัดเอ๊ะ
ในแพ้ในก้นนั่นแม่ต่อ
พวกอยู่ในกฎ
ในก้นท่านในก้นท่าน
อยู่ในกฎมาเนี่ย มาเนี่ย
ตั้งตั้ง
นี่นี่นี่เป้ นี่นี่ อะไรแล้วบอกจีดีนี่มันจะตอด นี่เป้นี่เป้นี่ นี่เป้ อย่าต่อก็อย่าชิปก็อยากได้ เอาลงมาเบิ่งนะแม่วันนี้มันสิเป็นได้ผู้มอจอยคือเทิงผู้เป็นบ่าอย่างนี้นี่นี่เป็นมาพี่
อ๋อโถ
โอ้
ซูมซูมคนขึ้นเอาเบิ่งนั่นเอาผู้
ยังแม่นึงยังแม่นึงนี่
เป็นยังนกแม่หนึ่งก็ได้
ป้าเปมาเบิ่งนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่นี่นี่
เออแนวมันละ
ป้า
เอ็มตกมา
ป้าเบิ่งมา อะไรนะ
ลูกมันใหญ่ครับ ออกหน้าใหม่นะนะเต้นผักให้นะ
เป้มึงอย่าหยาดนะมือกล่องก็หยาดนะ ช่องหมอป้าได้ผมเห็นหยานเพิ่งเลย
อันนั้นมันโตนะ ว่าเอานอก
หยานพยานเนี่ยพยานช่องหมอป้าได้สะ ตามันสิตอดพระหัวหน้าสุรินทร์ฮ่าฮ่าเอ้า บ่แม่นมันตอดป่ะ
บอลเลยอะไรจะชอบ
แม่นบ่
มันตอดมือ
อะไรทุกคนมาเบิ่งไกลๆนี่มามามันบ่ตอดดอกนี่
หาได้แม่มันหาเห็นบ่
มาพี่เป้ม เป้มมาไกลๆพี่เป้ม
เฮียไอ้
เป้ม
จะกระหยันกัน
โอ้ยานพยานโตเอ๊ะโตเกินกำลังอยู่
เต็มบ่
ตัดงาโลด
เต็มครับโอ้
นี่เป้มนี่มาเบิ่งไกลๆนี่
บ่เคยเห็นมาแล้วมาแล้ว
เอาไป
มา มามาบ่ต้องญาติเป้ม
มาเลยนะ
ป้านี่มาเบิ่ง ชุ่มเขาเบิ่ง ป้าทุกคนแม่เป็นพันๆตู้ เบิ่งผู้เยื่องเบิ่งมันผู้
ลูกมันบ่เลยเอาเชือกนะมาหน้าสั้น
นี่นี่นี่
ย้อนลงมาน่ะ
นี่นี่เป้ม
มาหน้าสั้นมันกระตุกฮะ
มาพี่เกาะมาเป้ม
มือกล้องกระแลนที่ตั้มโลดเลยเนาะ
โตหมอป้าให้ได้สองหมอป้าลินเพิ่งแล้วบ่เห็นหยา เออโตเคยเห็นบ่จอย
เด้อบอ
เออจนจนนู่หมดปากก็ยังหยาน
บอ บอ อันนี้เพิงอันนี้ต่อบ่เป็นเพิงเพราะว่ามันต่อแล้วเป็นคุ้มอันนี้
เด้อทุกคน เบิ่งฐานผู้ชมผู้ปกลายพวกนั้นญาติพวกนั้นปอดแห้งเลยผู้ ปอดเกินพวกนั้น
ไอ้เพิงทางหลัง
โอ้กูเห็นเอาซื่อๆน่าสองหมอป้าก็ฉันเอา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 ศพไปจุบ่เห็นเป็นหยัง ต่อกับเพิ่งมันก็บ่ต่างกันไปได้ดอก
อืมเห็นบ่
ปลาต้นกินซิวข้ามปลาเขาว่าปลามันกัด
ตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นคุ้มนี่เห็นบ่ในหนาฮะนี่นี่
ใช่ เออทุกคนต่อต่ออะไรเป็นคุ้มนะเพราะว่าต่อคุ้ม
เป็นแปะนี่ บ่แมน
เออบ่แม่นเนาะทุกคนถ้าเบิ่งว่ามันสิเต็มด่างไปได้เนาะกินนี่เปรมแลนอ้อมให้แอ้มึงอย่าอ่านฮะ
มันต่างเป็นคุ้ม จากไพ่พาแลน
ครบข้างกันนี่
ไพ่พาแลน
กูเอง
ฮะ
มาเบิ่งนี่นะมาเบิ่งนี่
เป็นไหลมือเกาะ
มานี่มาเบิ่งนี่เคลียร์เบิ่งรถนะบ่ต้องหยานนะ กู
อย่ายัง
นี่มา
ไอ้สุริตามันแล่นกินนี่
มาเบิ่งนี่
เบิ้งเบิ้ง
เออ ไพ่อยู่เทิงผู้
ไพ่ไพ่
ว้าบักจอยบักอดีเฮ็ดกู คิดว่ามันตอดอลีเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ไพ่อลีนี่ จะตื่นเฮาตื่นอลีได้กินนี่
หยุดหยุดถามความรู้สึกผู้อยู่ทางเทิงอะขึ้นไปเอาค่ะเป็นอะไร
เปมมาเบิ่งนี่เปมต่อต่อนี่เปม นี่นี่ นี่
สแต็กดู
อ่า
อ่ะลูกต่อคู่เห็นบ่
อืมตกที่ดิน
พวกคลิปตัวป๊อปพวก
โอ้ยเฮาบ่ได้ย่านเฮาเฮ็ดเอาซื่อๆ
นี่นี่จับกินนี่นี่นี่
เบิ่งดูนี่
นี่เห็นบ่
เปม เออ
ลูกมันสิตกลงเขาอะไร
นี่นี่เปม เออเออเออกู
เอาเอา
บ่ต้องย่านจำหน้าจอนะเปม จำหน้าจอนะเปม
อะไรอะไรอะไร
นี่แหละทุกคน นี่นี่เบิ่งนี่
บ่ได้จอยตอนแรก
คู่ขึ้นแล้วลูกมันขันนี่ฮะ เพราะว่ามันมันบ่ได้อัดเลย
เออเอาอีหยังมาตรง
นี่ดิ
เอาเถอะ
อ้าวยังบ่ยังเอาอันนั้นมาใส่เนาะทุกคน ไอ้เหี้ยก็หยาดแน่โตหาหยานฮะ
ลูกมันตกลงเห็นบ่
จักสิหยานยังเนาะ
ฮะ
ทำต่อซื่อๆเกิดน้ำลังก็หยานเลย จอยๆค่อยๆเฮ็ดได้โตฮะต่อติ๊กเด้อ
จอจะว่าไปขาย
เออต่อเขา
ได้ละแสนหนึ่งค่ะ
จริงไหม
แสนเดียวหนึง
ก็ซื้อเอาเลย
ซื้อเลย ห้าสิบแล้วอันนี้ไปสิขายเนี่ย ห้าสิบเด้อ
แสนไปถูกแล้ว
เฮ้ยอย่าเว้ามึงอย่าเว้าด้นเอ๊ะ
แต่เอามาเสือก
แสนปลายเอาอยู่ห้าสิบ
ห้าสิบพันขายบ่
อย่าทิ่มได้ต่อติ๊กได้จ่อยโต
ห้าสิบพันขายเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออ
ยังที่ถิ่มลงนะ
นี่นี่นี่
ขึ้นไป
นี่นี่เป๊ะเป๊ะ
จองแล้วนะแม่ฮะ
นี่นี่จับหน้าจอเนี่ย
เออจับแล้วเอาไผ่เจ้าหน่อย
เออเอา
เออ
นี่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 
เบิ่งเบิ่ง
เลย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 แม่มัน
ตกอีกแล้วนี่นี่
อ่ะซีมเบิ้งซีมเบิ้ง
เฮ้ยใช่ว่ามุ่นพวกนี่
แต่ก็อิ่มก้อนเลยบ่เนี่ย
ใส่อะไรก็ซีมเบิ้ง
คมเลย
เออผมบ่ได้ขัว
โอ้ย
ใส่มะเขือเป็งนวดแล้วซีมเบิ้ง
อืมขี้มันจะบ่คม เนาะแม่นบ่เฮ้ยเนาะ จะบอกขี้มันบ่คมเนาะ
เออเละ
อย่าไปทิ่มได้จ่อโตฮะเอ๊ะถือลงมาแล้วนะเหาะลงมาฮะ
อืม
โอ้ทุกคนนี่คือการต่อนะเฮาบ่ได้หยานเนาะเฮาเฮ็ดเอาซื่อๆเมื่อกี้เนี่ยการเอาต่อก็เออกูเฮ็ดเองเฮีย
ว้าย
มาเด้เขาจะยอ
มึงอันนี้ไปมึงอ่ะมันสิตอด
ใส่มะเขือข้าวคั่วแล้วซีม
โต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรฮับนี่
เบิ้ง
โผล่ซะอะไรอะไรแอปเปิล มันขางของกูได้โทรศัพท์หน่วยเดียวนี่แล้วตายแล้วได้ขาตายนี่ตายเลยได้
ก็ตายเลยลิ้นนี่แหละ
มาเบิ่งนี่มามามา
สิว่าว่าตายลิ้นก็บ่ตายลิ้นแหละ
อย่าไปฆ่ามันไม่ให้มันไปต่อฮะ มันซื้อต่อบ่ให้มันไปต่อได้
เนาะ
เบิ่งดูเบิ่งดีๆมือกล่องอย่าสั่นอย่าสั่น
เอาได้หับแล้วแม่นี่
ใช่ใช่
นี่
คือ
ไปตัดตัดเสือกแล่นๆเลย ตัดเสือกแล่นๆเลย
ป้าตายคาหั่งก็เป็น ป้าเต็มครับอะไรนี่
เต็มข้าวอะไร
ห้าสิบห้าสิบ ไปเบิ่งไกลๆห้ามขึ้นโลกขึ้นโลกบ่ต้องหยาดไป
ไปไอ้เสือกมันเส้นนี่
เบิ่งมาจะเป็นมือกล่องให้
เต็มเนาะ
นี่ทุกคน ป้าตัว
เยี่ยมเยี่ยมแน่ลุงเอ้ย เต็มเต็มตะคอกอะไรกลางมือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยังบ่เต็มอันนี้
ลายเนาะ
ยังบ่เต็ม
ทางเทิงทำบ่มีบ่เคลียร์บ่ก็ได้
ใส่มะเขือแป้งนัวเลยซิมเบิ้ง
ดิดนี่ฮัน แห่งอันตรายตัวใส่
ปลาเยื่องพี่เป้มพี่ ปลาทุกคน
นี่เอา
ดึงชัวโปรตีน เอาก้อยไหม
มึงจะปลาไม่ขอดไอ้มึงอะ
ใส่ว่าสิขึ้นตัดกี่นี่
โอ้ยไอ้ก็เฮ็ดลิ้นเอาซื่อๆพัด
โอ้ ย
เออก็หยอกซื่อๆเนาะ ป้าผู้แม่มันตายทุกคน
ไปมาตัวอะเก้ย ลายอยู่ บักหา
เป้มเอานี่มาเอามาโทรศัพท์
เรื่องว่ามันเต็มมันประมาณ
ปลาทุกคน
เด้อนี่ลูกมันเหี่ยนะพูดน่ะเหี่ยมันแน่นี่
นี่ใช่
หาตัวมาได้ไหมหน่อย
ปอตายเบิด อะได้
เอาไปครัวกินอันนี้ฮะเนาะ
เออทุกคนนี่เบิ้งโอ้พวก พอดพวกนี้อยากแลนนี่
เนาะ
เออ
เจ้าของก็ยังแหละหนีแหละ
อายบ่ได้แลนนี่
เอามาต่อตะกี้ว่านะ
แล้วไปเลยเพิ่ง อะไรเลยอะไรอะไรกูสิบอกได้ได้นี่
ไอ้
อะไรอะไรตบลงได้ไหม
นี่
อะไร ยังไงผัดว่าบ่ตบลงอันเนี้ยผู้นี้ถือไพ่อยากทิมไพ่ก็บ่ได้คิดดื้ออะไรต่อนี่เนาะ
ตาย
ตายแล้วก็ยังบ่อยากตายเออ
อันน่ะผ้าอันน่ะ
นี่แหละทุกคนนี่คือต่อเนาะอันนี้เจ้าสิขายเท่าไดบ่าวบ่ขายเท่าไดเจ้าสิขาย
จักแล้ว
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เออห้าหกสิบนี่แหละ
เออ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 คอยสิเมาเองเด้อ
อืม
อืมนี่แหละ
ดังหนึ่งหาได้ลุกลุกขึ้นนี่แหละทั้งหัวฮะ
ใช่ใช่
บินคืนท้ายอันนี้มันบินคืนระบุ
โอ้มือต่อแล้วนี่ได้หมอนี่แลนแล้วหมอนี่แลนนี่กินนี่เขาบอกแล้วเขาจูดคนเดียวเลยเอออันนี้ก็เขาจูดคนเดียวแล้วทุกคนโอ้เขาเก่งไร
อย่าตีนเหยียบเขาเสียไปขัวกิน
โอ้มือจูดต่อ
เขาสิไปเคาะอัน
โดย
เออ
เออ
ยุท่าเอา
เออคือบ่บอก
กระบอกเขาสิโตงเอาใช่
จะไปบ่ว่าไปถอดแม่ต่อ
เออ
แซ่บได้ข่าวเว้ย
แซ่บ
ไล่มันได้ซะ
เอากับ
โว้ย
ไล่มันอันนั้นมัด
มันสิมีเด็ดยัง
ไล่มันเป็น ตายเบิด
เออ
เออไล่มันตายเบิดทุกคนปอโตจอมึงอย่าเฮ็ดด่างของกูเสียได้บักอันนี้
เต็มอยู่เนาะเต็มมาเต็มเนาะว้า
อังกอร์เด็กหน่อยก็ทำนี่แรกมันเขาสิจู
พวกเขาบ่ได้ก็
อ่ะเป็น
ปอ
เฮ้ยดิน
ผ่าถึงห้ำกูได้บ่ได้เมียนำเขาได้เด้อ
เอาแห้งได้นี่
ปอทุกคนอยู่ในบ้านนี่
เก็บให้กินนี่
เปิดเปิดเปิดปูทั้ง
เต็มเลยว่ะ
พูนหัวหน้าสุรินทร์อยากกินแล้วฮะ
ทำทำตอดไป มือหันนี่บ่
อยากกินบ่
ไล่มันนี่
อ่ะฮะ
ปลา
ปอ
โตอีห่าน่ะมันหลุดออกบ่นี่
เด็กป้อแม่มันคากะลี่ไปทัว
กินเด้อบ่ได้อยากเด้อตอนนี้เด้อ
ปอ
มาสิขวดไปกา
บ่ได้ซีมได้เนี่ย
เบ้ย
แม่ละ โอ้
โอ้อันนั้นแม่นี่
ตายนั่นแหละคือ
แซ่นี่
ทำปีกายนี่แหละ
เต็มบ่เนี่ย
มีบ่
พี่กายนี่ก็มีอยู่นี่
มีคูบี้ฮะเว้ย
เอาไปครัวแก็บเรานี่
ปลาต่ออันนี้คูณเกิน
แล้วน่าจะไปขวด
อาจอยแห่งคูณขึ้นเอามัน
นี่เลย
คักกะเล่อาจอยเนาะ
เพิ่งเพิ่ง
ฮะ
นี่
สมมติว่าตอดมึงชิวะเลย
ต่อมันนี่
อาเกย
คักอะไรเนาะ
อากอยอายาใหญ่เอ้ยเลยแหละถูกอ่ะ
ตัวเกี่ยวเลย
เกี่ยวคักอะไรมันเป็นด่างเลยมันเนี่ย
ใช่
นี่
ปลาต่อ
แต่แม่เอาบาท
ชักเล่นต่อคุมคอ
ทำกบกี่ห้อง
ครัวครัวครัว
ข้างเต็มพอต้อง
โอ้
ขอตัวไม่ใช่นะกะเงี้ยอยู่กะ
ทุกคน อ่าเป็นมือกล่องพี่อ่ะ
เรามาแล้วกัน
อ่ะ เอาไปคน
ผมมันบ่ตอดลงน่ะ
จับมังต่อ
นี่แหละทุกคน
อย่าไว้อย่าไว้
มาพี่ตอนนี้เฮาก็ขึ้นเอาเป็นทีมหอยเนาะเฮาเป็นคนขึ้น
ใครเป็นคนขึ้น
บ่ได้เห็นในหนาจ้ะฮะ
ว่ามึงก็ยับไปติ
คนขึ้นบ่นี่ฮะ
มือกล่องบ่เป็นตาสแต็กอะไรนี่
ป้าคนคนขึ้นก็จนเหือแตกเหือแต้นเนาะ
เออก็กูขึ้นเนาะ
อ่าอืม
แล่นพบต่อ
เนาะ โดดลงมาแต่ก็มาม่วงพุ่นเลย
โดมันก็เป็นตะยะแล้วเนาะต่อมันบ่คือเพิงได้สองมอปลาเอาเพิงไปทูปากเอาปากไปทูหัง
เออแม่ หยุด เพิงพันยานเพิงให้ยัง
โอ้มันก็คนอันนี้คนซื้อเพิงเนาะเพิงมันก็อันนั้นแน่จะเดือแตกปุ๊
แม่ยังไม่ไก่นะ
อ่าจอยเก่งอะไรเนาะ
บ่บ่แม่นเจ้าบ่เก่ง
อะเกอ
เจ้าตีเก่งไง
เบิ่งเบิ่ง
ประมาณนี้แหละ
จับขึ้นมาแน่เลยหูหน้าดังไงหูน่ะ
ใช่นี่ได้เห็นบ่เต็งเองเห็ดอันนี้
อ้าวมันนี่เอาขึ้นแกะแล้วก็นึ่งบ่อน เออ
หนึ่งแล้วเห็ดเออบัดนี้
เออหนึ่งเป็นด่าง
หนึ่งแล้วก็เคาะหนึ่งแล้วก็เคาะ
เออแล้วก็ไปครัว
บอทาเคาะ
แล้วก็ไปครัวแม่แล้ว
ก็
หนึ่งแล้วแล้วก็แล้วเลย
แม่น
เออ
เออหนึ่งแล้วแล้วก็ไปเอาไปกิน
หยุด แล้วเจ้าหนึ่งหนึ่งแล้วเจ้าทาเคาะบัดเคาะงาม
เออ
ซื้อน้ำลายไปเลย
ความรู้สึกเป็นยังไงแหละพบต่อความรู้สึกเป็นยังไง
ไปทอดมือ
ผู้แสบแหละพบต่อบ่แสบ
ไม่ต่อ
ตอบบอกเขาประเด็นเลยนะความรู้สึกแลนพบต่อ
แซ่บ
ว่า
ฮั่นจะรู้แล้ว
โอ้ยมันถอดหมดแล้ว
มันตอดเกี่ยกันเลย
ฮะ
ถอดมาแล้วบ่
เห็นบ่เขาบอกให้เอาแต่ซินกินนี่พุ่น
เอากระโตกถูกอะ
จำหน้าจอเบิ่งเห็นกูอยู่
อ่ะเห็นบ่
แล้ว บ้าจะได้เป็นแสนนี่บ่นี่
นี่มันถอดหมดเลยนี่ทางกลางนี่ปกติมัน
ใช่ใช่
ได้เป็นแสนสองแสนนี่บ่
สิเต็มหมด
ขาดทุนนะนี่ ตายแล้ว
แสนหนึ่งเนาะเออห้าสิบพัน เนาะ
คมเลย
คมมันยังบริหนึ่ง
ขี่เด้
ขี่ล้วนๆ
ขี่ใช่แน่เนี่ยใช่แน่มันก็คมตัวเนาะ อืม
หนึ่งก้อนแบบเป็นหนึ่งละคอ
ป้าตัวนี้ฮะคักอะไรฮะ
มันถอดหมดแล้ว
คือโตกระดึบนี่ฮะ นั่งกระดึบไปเคยเบิ่ง
คอย
นี่ใส่เบิ่งดูเด้อ
แม่ มันรีบกระปากอะไร
เป็นว่าได้โตนี่เห็นสิบ่
เออ มันรีบเข้าปากแล้วมันออกแล้วคนก็ตาย
โกโก้มือกล่องกับโบไปตายสแต็กแห้งเลย
หันนะ
นี่นี่นี่
บ่อมันตกอันนั้นมันถอดมาเลยปกติมันสีเต็มหมด
นี่ใช่นี่ใช่อะไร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 ตกอืมอืม
ไปครัวแกมเหล่าเนาะจังหน่อยกะ
เออ
เหล่าขาวสาวโสด
นี่นี่เห็นป่ะ
ได้กันได้กระดูกตีน
อันนี้ขี้มันเนี่ยออก
ขี่ล้วนๆ
อืมแสบเลย อืม อ่าไปหนึ่งอ่ะ ผู้แม่พนายกูไอ้มันสิตอดกูอะไรเนาะ
ไปนึ่งแล้วก็เฮาก็เคาะ
ป้าสิโตหายากต่อตีสิโตป๊อตแห้งอะไรกินนี่ฮะ
<laughs> เขาหรือเจ้า
เอา กูเลยแลนสู้กับมันกินนี่เว้ย น่าสิกะ โอ้โตยังบ่จักมวยอันนี้แหละมวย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 ยังมวยพม่า
มวยหล่อ
มวยอากอยอย่าตี
เออมวยหล่อ
มาหล่อ
มวยรอต่อบ่
มาหล่อ อืม
หล่อไล่ออกเอง
เสียดายได้ถอดหมดเลยเนาะ
แบบนี้แหละพี่ไก่ อย่าปากอย่าปาก
ป้าสิโตยังบ่อยากต่ออยู่ยังบ่เมื่อ
นี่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 
เฮ้ยนะอย่าปากนะมัน
นอน
เก็ตได้ไหมฮะ
กระดึบสตีนนะนะ
เนี่ย
เก็ตได้ไหมฮะ
เก็บบีเก็บ
อ่ากินกิน ตากระบาบมันนะ
ต่อตานะแม่นะ เอากระซ้ำหน่อยเพื่อกะมัน
อืม อ่ามาดิ ไผ่โตเด้อ
เก็บลูกมันนี่บ่ อืมไม่แม่แม่มันเอาเลย
ปลา วิธีเอาต่อค่อยๆนึงอันนี้ฮะ
เออไปเอากระทาม
เฮาสิทากินต่อ
เพื่อนผมไปเอา โอ้ย
ทากินนะนะมัน
ไม่ใช่
เออแม่มันนี่นะกูอยากกินแม่มันนี่มันเป็นอะไรวะ
ขัวไป
นะ
เก็บใส่แล้วก็ไปทอดเฮา
นี่ได้อ้าวสิขัวดิเราขัวคนเดียวเลยนะ
ทอดใส่น้ำมัน
เออหันเดียวตัวนี้ โอ้ยมวยตอนเขายานกว่า โอ้ยันเขาอัน ผู้ชายคลิปเขาห้ำมาดิ
ปลา ผู้ดีห้ำโป่งเลยและตายเลยและเออเลยเลย
ก่อน
ใช่แม่มันทากินครัวแม่มัน
เนาะหลังจากนี้เฮากะเอาต่อเช็ดเป็นทีครับพอดแล้วเนาะเอาลงมาแต่ต้นแล้วแล้ววันนี้เฮากะ
งานเปิดปีสัง
สิไป ทอดแล้วก็คั่วแม่มันนั่นแหละเฮาคั่วแล้วแล้วเฮาก็ทอดทอดกินแกมกับเหล้าขาวเนาะไอ้เนาะ
ไปไกลมือนะจะไปเอาต่ออะไรบนตอในโปรตีนเฮา
อืม
เนาะ
ไอ้บอกกินเหล้าได้กินแต่โออิชิ
คือว่า โอ้
กินแต่โออิชิมามามาเฮือกก่อนนะ
แล้วก็เด้เขาก็เขาก็กำลังหนึ่งเนาะจังไหนเฮาสิมาขอลูกมันเนาะอืม
เจ้าที่หนึ่งวอลปะเนี่ยฮะ เออทานหนึ่งก่อนปะมาพี่
ไปไปมือเฮือนก่อน
เออแกงทางห้างแล้วกูจะกินทางห้างเลยแสบผัก กินกินขี้คุ้ย ขี้คุ้ยแล้วห้างมันเนาะ
แม่น
ขี้คุ้ยขี้ดิน
แม่กำลังกินยัง
เกี่ยวมากเนาะ
<laughs>
เมื่อยเมื่อยเมื่อยไปเบิ่งเล่าต่อคักคักเฮ้ยทุกคนต่อได้ห่างบางใหญ่หนึ่งนะกันเขาเขาหลักเอาแล้ว
เนาะ แม่นเฮาเฮาลักเอาบ่ได้เพราะว่าเขาแนมเบิ่งเฮาสิจูดไว้
เอ อ
บ่ทูมันพัดอยู่ทางลุ่มเฮาสิหยะอัน
มึงไปหยานอีหยังกูจับเรือสำต่อเนาะ
บ่
ไม่ได้หยานเลย
<laughs> กินนี่คือแลนปบ
กูเล่นไปต่างหลักเป็นบ้าพระอยากเล่นพบต่อมึงหยานต่อมึงอะ
<laughs> แม่นบ่
เจ้าเจ้าเป็นหยานต่อมึงบ่ต้องมาเป็นหนองกูเลยไปเลย
หาได้พี่อันนี้บินในหัว
มันตะงูอยู่นี่
มันครบเลยนะเนี่ยมาแถมมันครบจะมันบอกต่อตัวที่นี่
เออเออ พากินต่อหาก็อ่ะว่าคือไม่จะสีก็
ทายแล้วบ่ดิ
กองละสิบบ่
เอาเลย
นี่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 
<laughs> จะจะ
ไผเบิ่งก็หัวเป็นเพิงอะนะ
ต่อเออ จกแอวกูเนี่ยมุกมุก
จริง
อันสองมอป้าเด้เอาเพิ่งกันทูนะ
กระจน กระจนกระตุ้นพุ่นนะ
อันนี้ทุกคน
จะจะ
เขาสื่อห้าสิบพันเนาะทุกคนร้อยกว่าบาทร้อยกว่าเนาะร้อยประมาณร้อยร้อยสิบบาท
สองร้อย ร้อยสิบ
ห้าสิบบ่
อืม
ร้อยร้อย
แม่นบ่ ร้อยร้อยสิบปลายบาท
ร้อย
ร้อยสิบห้าบาทเนาะ
ร้อย
ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบห้าบาทอู้
เออ เออเออนี่แหละทุกคน
หากล้องนี่หากล้องนี่
อันนี้ไพ่เบิ้งก็หัวเป็นเพิงเนาะทุกคนเนาะ
ต่อ
เอ้
เออต่อต่อเออ
ย
เออ
มัน
คารินฮอเดียว
เดี๋ยวก็เอาหมก เอาหมกมาด้วยกูเอาหมกมาหน่อยหนึ่ง เขาจะกินต่อแบ่งให้พอเออ
หมุกบ่ หมุกอยู่ทะเลนะมันแพง
จกแอมมาดิ
แบ่งให้พอก่อนเนาะทุกคน
ประมาณเนอะในลีในลี
ให้พอก่อนให้พอก่อน พอต้องมาก่อนนอกกับกู
เออ
อืม
แน่นอนแล้ว
หรือว่าแชร์มึงกินก่อน
หรือว่า
พออิ่มพออิ่มพอก็อิ่ม
หรือหยุด
เอ
แล้ว
อ
หรือว่าผู้สาวสิมาก่อนพอก็แล้วแต่
เออผู้สาวไว้ตำลังเรื่องนั่นเนาะอยู่ในนาแข่งนะนะ
เอ้
เนาะ
ย
เรื่องผู้สาวไว้ตำลังได้เนาะ
แต่พ่อผู้สาวบอกเลิกจะบ่ให้
พอก็ตอนเออไฟเบา
พ่อ
เรื่องผู้สาวเขามาประเดียวเนาะ
เออเรื่องผู้สาวพาไปใช่เรื่องผู้สาวเนาะ
การนะมันเอาเบิดกัน
บ่แท้ได้คันว่าพ่อแม่หายนี่บ่ได้ให้
ทุกคนพ่อเนาะให้แล้วเนาะ
คัน
แต่ก็ละห้อย
เออลายโพดดูเราอ่ะ
หลายพอ
เอามาดิหน่อย พ่อเนาะให้แล้วเนาะ
มึงอะพ่อตักใช่แล้วมึงอะตัก
ตักลงอีก
ทุกคนจะได้ไปให้พ่อ ไปให้พ่อทุกคนเอออย่ากินได้มือกล่อง
มานี่
เพิ่มเพิ่มแบ่งให้มือกล่องก่อนด้วย
อ่า
นี่เนาะไปได้ป่ะสัน
อะไรดู
นับตู้ซะแล้วนะมือกล่อง
เออ เอากินเนาะกินลูกต่อดิห้าสิบพันเงิน
ไม่ได้ไม่ได้กินกล่องไม่ได้กินแกลเขาไปกิน
เบิ่งเบิ่งอย่าเผากินมึงอย่ากินน้ำล้างหมูเด้อ
นี่เดี๋ยวให้กินเท่านี้เลยนี่นะเฮ้ย
แซ่บมากินหอมพาเขากัน
เออกูกินเออกินก่อนกินนี่ละ
ก็มาตั้งกล่องมันไหม อีนางอีนาง
ว้าวได้ไหม
เนาะเฮากะสิมากินต่อเนาะบ่ต่อกะแต้นนี่แหละตอนเฮากะตอนยังหน่อยก็ได้กะแป้งทุ่ม
อืม อืม อืมเป็นยังไงกับผม
เออ
เป็นต่อ ใครเป็นเพิงนี่กูสิบุกิน
หมุกบ่
แน่นอนแล้ว
จะ
จกหมุกมาแต่ทะเลผู้บ่
โอ้
มันนี่เป็นต่อกูเป็นยังไงไออูด
หืม
จักรินแล้วกู
อืม นี่มันพ้นพ้น
ไอ้อูดไอ้อูด
ง่ายทุกคน อืมลูกต่อเข้าไปกินไปด้วยเนาะ
ปอดน้ำปอดปอดกระบอกน้ำห้ามมาจับดิห้าม
บ่เด้อ คันคันอยู่น้ำ
ปล่อยมันไหนจ้ะ
นี่แจ่วมันนี่
คันอยู่น้ำอายครับทุกมื้อนี่ผู้ดีตุยพี่เลย
บ่บ่
โอ้ได้กินอีหยังก็ได้กินเมื่อจะกินยังหมื่น
เรียกก็เรียกกัน
กินไดโนเสาร์
โอ้
ฮะ
เอาแล้ว
มันก็บ่มีอยู่สวรรค์เขตพุ่นเนาะ
อ๋อก็ได้กินยัง
อืมเนาะ
กินยังจ้ะ
กูจ้างกูกูจ้างเดือนละล้านบาทไปจูงไดโนเสาร์ลง
แซลมอนมื้อนี้
อยากกินแซลมอนทุกคนค่อยก็อยากกินคือกันมันแพง
แม่นบ่
กินแต่ปลาทูเท่าไร
นาในกินแต่ปลาแดกสลายเนี่ยกินแซลมอน
มึงอะเหมาะกับปลาแดกแล้วกูเอ้ยกูก็คือกัน
แบบ
ทุกคนเป้แซลมอนคนไหนมา เป้มาไหนมา
พอสามหมื่นละ
ปลา มันลายโพดสามหมื่นแซลมอนเนาะอยากกินแซลมอนกินได้ไหมฮัมสบายดีกล่องไหมฮัม
เบิ่งสิปอนมือ ปอนมือกล่องก้อนแจ่วกับเข้มหมดเลย
อ่า
น่ะแจ่วปลาแดกแจ่ว
ซันเดย์ได้อยากกินยังซันเดย์
อ้ามือกล่อง อีต้นเอาเอา
อยากกินต่อ
เข้าเออ
ถูก แซลมอนแซลมอนดิ
อยากกินแซลมอน
แซลมอน
แซลมอน
ไปเอาตัวนั้นนะ
รู้จักไหมแซลมอนน่ะ
รู้จัก
ไม่ได้กินข้าวสองมื้อเลยบอกเลย
อืม น่าทุกคนมา ปอดมาไหนเด้อ
แซ่บบ่ อืม
แสบเลย
ปอนมือกล่องเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
กินบ่แสบแห้งเขาปอนบ่แสบแห้งบ่ได้บ่ได้กินครับ
มาเด้อมาเด้อ
บ่เพชร
บักดำ
แจ่วกับแจ่วอัน
ปักห้ำหน่อย
บอเพชร
แจ่วละ
บอแซบ มาเด้อมาเด้อ
แจ่วกับแจ่วอัน มังนาเอ้ย
จะที่บอกยังตัวฮะ
แจ่วยัง
แจ่วน้ำปลา
เข้ม
กับโก้ประจำอันนี้
อืม
อะโก
เอ้
ย
ออีหยังอันนี้
แจ่ว
จักริน
แจ่ว
เดี๋ยวว่าปอดมือกล่องก่อนอะไรมันสิหาย
บ่จงไว้ตั้งแต่พ่อนะ
จำเป็นเพชรเนาะ
เออจงไว้ตั้งแต่พ่อนะ
อืม
อ่ากระยาเลยค่ะ
เป็นลูกต่อต่ออยู่ในเฮือนนี่หนึ่งเนาะ
อยู่ในเฮือน
ถ้าจะซ่อง
ไก่ๆหนึ่งจะอย่างเงี้ยหน้าเฮือนนั่นแหละ
ใช้หนาเฮือนเอ๊ะ
ซ่องซ่องเถื่อแล้วนี่
โอ้ย
อืม
เป็นไง
เป็นไร
เป็นแบบที่ได้ลอยแค่
เอา
กินลาย
แล้วตอนนี้
ผัวจังหน่อยมึงฮะ
กินลายพอเลยกู
ต้องควรนะ
บ่มีคนเอา
บ่มีคนเอา
กินลายพอเลยกู
บ่แม่นบ่มีคนเอามึงเอาบ่เอาเขามึงไปตลอด
แหนมทอด
เอ้อพอถามน้องหน่อยเด้
กูตอบว่าพุ่น อยู่ในหมู่พุ่น
บ่
นี่ต่อนี่
แม่นต่อเนี่ย
เออ
บ่แม่นนะ
อีหยัง
เป็นอย่างคือ
อีหยัง
เจ็บแล้วหนองคอยมันร้ายกาจนะ
แม่นละ
คอยบ่ได้หายกาดเด้อ
มึงวางเลย
ยัง
มันก็บ่ปิดเสียงก็ดอกกูบ่ได้พูดเอามึงขาว
สุดยอดเลย เบิ้งบุ
เออ
สิโดให้ ไปยังแหละ
มามา
เนาะ
มามาเด้อมาเด้อ
นี่
มาเด้อบักน้ำน้อย
ตอนเฮา ตอนเฮาตอนเกิดกับขายใช่แล้ว
บ่บ่บ่สิ
บ่
บ่ซุ่มก็ได้เออยับกล่องมาเบิ้ง
เยอะ
มาซูมเอามาเด้อ
มึงยังยังหนามึงฮะ
มันมันเหลื่อมโหด
นี่เนาะ
เออ
อันนี้ก็
อื
กินกับข้าวเหนียวห่อนๆ
ม
อืมเรียก
เนาะ
เหาะนี่ยังเย็นแหละนี่มึงจะ
มันฮะ ซื่อๆอยู่
มาไหม นี่นี่ไปมาไกลๆนี่เบิ้ง
กินต่อ
นี่ทุกคน
วางกู
ลูกกล้น
ตกได้ห่ำ กิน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  อันนี้ก็คือนางต่อเนาะอืมทุกคน
อันนี้ก็คือถ่าวต่อเนาะ
คักบ่ห่ำ
มือนะครับ
นี่นะอืมเบิ้งเด้อคอจิโมมมอุ้ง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 
พักได้ มือไปเลย มือไปเลยหลัง
จกยังกินนี่แบบหนักมาจกยัง
มดมันจะกินของคอยเด้อคอยบอก
จกห้ามนะบ่าวเพิ่ง
จกทุกอย่างนะ
ไว้เด้อ เออกินมดจะกินของคอยเด้อคอยบอกไว้เด้อ
เออ จะให้บอกไปคนเดียว
จะแค่ลอยไว้กินเอ้า
มึงติดต่อกับเขาต้องหาสิบพันผู้ได้เด้อ
เอาตายตาย
หาเงินมันมือผู้ได้แล้วหาสิบพัน
อ้าวคุณจะรอไปได้นะ
คนจะรอยังเผื่อจะได้ลอยคุ้มฮะเนาะ
อืม
จัก
อ๋อคุมละซองโต
สิบโตจักเท่าไร
สิบโตบ่
อันน้อยได้พาจะไปขุดตะเก่า
สิบโตเท่าไรแม่งกี่รอ
สามสิบโตหาพัน
สามสิบโตห้าพัน
อ๋อ
เออก็แม่นเออก็แม่นเลย
อะโก
แม่สามสิบโต
เก้าสิบโตสิบห้าพัน
เอ้ยหยุด
โมแมนตี้ สาวโต
เก้า ห้าห้าสิบโตสิบพันโอ้
อะโก ลอยโตหาเจ้าพัน
อืม
เพื่อจะได้คุ้มหนึ่งเนาะบักเบอร์คุณลงไปผมมีจะรอสัก
ขี้เกียจกันดิ
ไอ้กูอืม มันแสบนะ แสบแสบตัว
พี่จำไม่ห้ามจ้ะลอยแค้นให้มัน
แสบกักไอ้
ใครกูกินแต้นกินต่อ
แต่มึง
ใครใครก็กินเพิง
สำหรับกินชุดจีนะตัว
เพิ่งบักแสบมึง
ประมาณแล้วนี่
อืม
มันจะกินข้าวก็ลงแล้วมันนี่
มามามา ใครมา
มือกล่องทำลายไรแล้ว
มาทุกคนมา
ไม่ได้ไล่ของเองก็มีเลย
เนาะไปหากินก่อนไหม
เขาว่าน้อยใจพูดได้จึงทีมกล่องเลย คือว่า
เออกินกินหมดทุกคนนะมานั่ง
เจ้า เดี๋ยวมานั่งเข้ามานะ
ติดต่อนั่ง
นั่งแต้ว เข้ามานี่กูหยอกไปซื้อคนมาอะไรมั้งเนี่ยฮะ
กินน้ำก่อนพอเลย
อยากกินความบอกไปมั้ง
อิ่มเลย
กินใช่ไหมมา มานี่มาน่ะ
อย่าเป็นเอาหนังไป
สเดเออสเดไม่ไม่ภาษา
มานั่งมามา
อ้าไม่ต่อใต้สองโต
มึง มึงกินอิ่มแล้วมึงมาจับกล่องพี่
บ่นะ
โอ้
บ่เลื่อย
บอกไปมามา
หิวเข่าเลยกู
หิวข่าววะ
หิวทุกคลิป
เอออะไรเลย
อาจารย์ออดร้อยสี่
สแต็กแดกพุ่งอันนี้
จะกินแซลมอนสองมื้อเลยก็ยังไม่ได้แดก
เย็น
เออกูหาเงินก่อนนะ
ไปกินแบกอะ
อยากกินแซลมอน
วันวันชวนกูกินแต่เบียร์
สบายดี
ไอ้ห่า
อันนี้ก็ไอเปม
สบายดี
สบายยัง
สบายดีพวกห้อมน้อย
บ่สบายดีนะ
มามามา ขออนุญาตเด้อ
นะ
แกะเสือเนาะทุกคนเนาะ
รุ่นอาของมึง
เออ
เห็นหัวนมมัน
มึงก็ต้องเอิญหน้าไอ้ซักกับมึงว่ามึงเลย
หัวนมหน่อยมาจับอันนี้ดูอีหล่ะเอ้ยกินน้ำก่อน
อ๋อ
เอ้ยแค่เข่าเลยนี่ จับอันนี้แหละเออ
ยังไม่ใช่อิ่มยังมาตะดนแล้วเนี่ย
ฮะ คนมันอยากขายเนาะ
แพ้นะคะ
ใช่เหรอ
ไปงานตีเด็กหน่อยกินกินนี่
จังอาทิตย์ไหนล่ะ
ประมาณเจ็ด
โอ้แล้ว
จังอาทิตย์ล่ะ
แล้วจะพาเอา
เจ็ด
อันนั้นก่อนไปคลิปซับพอละ
ไม่เลย
ด้นให้ละ
ต่อ ไม่จ่อ
อย่ามาต่อ
มาไม่แหละ อะไรทุกคนเนาะ บอกปิดคลิปให้กูหน่อย
ปิดคลิป
ปิดคลิป
อ่ะ
จบกันเลย
ทำไมบ่
ให้สเดปิดให้ให้สเดปิดให้
มันเด้
เดี๋ยวมาปิดคลิปได้บ้างล่ะ
มันเด้ดู
ปิดคลิป
นี่มันอยู่
ว่าดังๆเลยเด้อ
เอาเพียงมันดันจับ
อ่า
ว่าบ้าง
อ่ะจะเล่
เอาทะเล งัดดูทะเลงัดดู
ปิดคลิป
ปิดคลิป
ไปคลิปดีๆบอกดีๆบอกมวนๆ
พี่มา เอื่อยพี่มา
สำหรับคลิปนี้
ฮะ
บอกว่าได้อะ
เอาลืมเอา
ฮะ
เอาว่ะ
เอา
ให้ลอง
คือเจ้าเห็ดแต่เก่าอะดิ
เบิ่งแล้วอย่าลืมยังอะเด้จ้ะ
คือคือคือจะตั้งสติตั้งสติแล้วก็คือแล้วก็ว่า
เอาปิดไปนี่ปิดดีๆ
เบิ่งแล้วอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอาเพิ่ง
ไม่
เออเพื่อเพื่อ
ไม่เอา
โซ่ส่งใหม่ดู
อืมอืมอืม
ส่งใหม่ปิ้นปิ้น
อืมอืมอืม
ออกล้างออกล้าง
เพื่อเงินค่าขนมซันเดย์
ก็ร้านกันจะเสีย
อืม
ออกล้างไหมออกล้างเอ
อืม
อ ตาก็จะให้นะ
นี่เนาะ
ไผตัดให้
อืม ให้ตัดสีดูสีดู
คนชักไล่ตัดให้
โอ้
อืม
นี่เนาะ
ไผอันนี้
มันต้องไปเจอ
ไป
ไทยเนี่ยดูไทย
เสี่ยวเจ้าบ่
บ่มันเชียว
เสี่ยว ไผซะ
ไทยน่ะ
คน
คน
มันเจอตัวเอง
คน
คนมานี่
อ่ะบ๊ายบาย
บายนะแม่ โซ่ตรงผมไหม
อืม
อ่ะจับไม่ใช่นี่บอก
เออนี่นี่
กดจะได้
คนเรคคอร์ด
สีแดงนี่